ฉันและเธอเจอกันแทบทุกวันเชียวเอ่ยเมื่อเจอกันเราทักกันเพื่อสมานไมตรียิ้มให้กันทีไรสุขหัวใจเปรมปรีเมื่อพูดจาพาทีสวัสดีกันก่อนสวัสดีค่ะ อ่ะพบเจอกับ Kru Fong อีกแล้วนะคะในเช้า วันพฤหัสบดีนะคะเช้าวันพฤหัสบดีนะคะที่มีแต่ความสดใสนะคะกับหน่วยการเรียนรู้ที่ชื่อว่าโรงเรียนของเรานะคะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้นะคะในสัปดาห์ที่สองนะคะที่เปิดมานะคะ อ่ะเป็นโรงเรียนของเราวันนี้เนี่ยจริงๆ Kru Fong ก็จะมาแนะนำให้เด็กๆเนี่ยรู้จักเกี่ยวกับโรงเรียนของเรานะคะแต่เรื่องในวันนี้เนี่ยยังไม่บอกนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร ให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันเดานะคะโดย Kru Fong เนี่ยมีของเล่นสองชิ้นนะคะเป็นของเล่นที่เกี่ยวเนื่องกับ เรื่องโรงเรียนของเราวันนี้นะคะพร้อมจะดูหรือยังเอ่ยพร้อมจะดูแล้วให้เด็กๆปิดตา นะคะปิดตาเอาไว้ก่อนนะคะปิดหรือยัง อ่าถ้าปิดแล้วนะคะเดี๋ยว Kru Fong จะให้เด็กๆดูว่า Kru Fong เอาอะไรมาให้เด็กๆนะคะ อ่ะอย่าเพิ่งลืมตานะอย่าเพิ่งลืมตา อ่ะหนึ่งสองสามลืมตาได้ค่ะเด็กๆดูซิมันคืออะไรเนี่ย ว้าวมันคือ ยานพาหนะนะคะอ่ะยานพาหนะมีอะไรบ้างอันนี้คืออะไรเอ่ยเด็กๆคะ อันนี้นะคะเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะเป็นมอเตอร์ไซค์นั่นเองอ่ะอันนี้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  อ่ะอันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ่าเป็น เป็นรถยนต์ใช่ไหมคะเด็กๆน่าจะเคยเห็นแล้วแหละสองยานพาหนะนี้ Kru Fong ให้เด็กๆเดาว่าทำไม Kru Fong ถึงต้องเอายานพาหนะสองอันนี้มาให้เด็กๆดูด้วยคะ แล้วยานพาหนะเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับ หน่วยการเรียนรู้โรงเรียนของเราคะเด็กๆเดาสิ อ่า เด็กๆใช้ยานพาหนะตอนไหนคะเวลามาเวลามาโรงเรียน ใช้มาใช้ตอนมาโรงเรียนใช่ไหมลูกแล้วก็ใช้ตอนกลับนะคะจากการไปเรียนนะคะแน่นอนค่ะเรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนในวันนี้ชื่อว่าเรื่องนะคะการเดินทางมาโรงเรียนอ่ะพูดตามค่ะเรื่อง การเดินทางมาโรงเรียนอ่ะเด็กๆดูซิในมือ Kru Fong เนี่ยสามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้างอันนี้เดินทางมาโดย อ่ะมาโดย คันนี้ มาโดยอันนี้อ่ะเรื่องที่เด็กๆเรียนวันนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางมาโรงเรียนนะคะ แน่นอนว่าเด็กๆเนี่ยมีวิธีการเดินทางมาที่หลากหลาย เห็นพี่ๆเดินทางมาหลากหลายใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวเนี้ยวันนี้ครูฟองจะพาเด็กๆไปดูกันโดยใช้ บอร์ดนะคะ เกี่ยวกับหนูมาโรงเรียนอย่างไรเด็กๆพร้อมแล้วครูฟองก็พร้อมแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยค่ะแต่นี่ค่ะชื่อว่าบอร์ดหนูมาโรงเรียนอย่างไรนะคะครูฟองก็จำลองเนี่ยบอร์ดเนี่ยเป็นโรงเรียนวัดหนองบัวของเรานะจ๊ะที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็น่าอยู่ที่สุดในโลกนะจ๊ะอ่ะอันนี้นะคะเป็นบอร์ดหนูมาโรงเรียนอย่างไร ทีนี้เดี๋ยวครูฟองจะให้เด็กๆดูอย่างแรกเลย ที่ครูฟองเห็น บ่อยๆเลยนะคะอ่ะอันนี้ก่อนอย่างแรกนะคะเดี๋ยวครูฟองจะมาให้ดู ปึ๊บอันนี้คือภาพอะไรลูก คือภาพนะคะเด็กทำไมเอ่ย อ่ะเดินมาเรียนนะคะ ภาพแรกคือเดินมาเรียน การเดินทางอย่างแรกคือเด็กๆต้องเดินมาเรียน แต่การเดินทางมาเรียน เด็กๆจะเดินออกจากบ้านคนเดียวมาเรียนได้ไหมคะ มาโรงเรียน ไม่ได้ต้องมีพี่ๆหรือผู้ปกครองมาด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กๆยังเล็กอยู่นะลูกอ่ะอันนี้คือการเดินทางข้อแรก ต่อไปการเดินทางข้อที่สองมีอะไรอีก มีอะไรอีกนะ หนึ่งสองสามปุ๊บเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ มอเตอร์ไซค์สองคันเลยนะคะ อันนี้นะคะมอเตอร์ไซค์แบบนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะเด็กๆคะใครเนี่ยที่เดินทางโดยรถมอเตอร์ไซค์บ้าง เด็กๆคนไหนบ้าง อ่าผู้ปกครองมาส่งหรือหนูขี่มาเองคะลูก อ่าผู้ปกครองมาส่ง เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะขี่มอเตอร์ไซค์มาเองได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เด็กๆยังเล็กอยู่นะคะ ลูกก็จะมีการเดินทางโดยการนั่งรถมอเตอร์ไซค์มานะคะ โดยผู้ปกครองนะคะ หรือผู้ปกครองพาเด็กๆขึ้นวินมอเตอร์ไซค์มาลงที่โรงเรียนนั่นก็เหมือนกันนะคะ เป็นการเดินทางโดยรถสองล้อหรือมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะจ๊ะอ่ะต่อไปค่ะไม่รอช้าค่ะ เป็นรถสองล้อเหมือนกันอ่ะเด็กๆเดาสิคะว่าคืออะไร มีมอเตอร์ไซค์แล้วแล้วมีอะไรสองล้ออีกลูก มีแต่นั้นเต้นอะไรคะลูก อันนี้คือ คือการปั่นจักรยานพูดตามค่ะ ปั่นจักรยานนะคะ การปั่นจักรยานนั้นเนี่ยเนี่ยลูก มันเป็นการปั่นนะคะ ที่เคยเห็นไหมพี่ๆโรงเรียนเราปั่นมาหลายคนมากๆเลยนะคะ บางคนเนี่ยไม่มีรถ มอเตอร์ไซค์ถ้าโรงเรียนใกล้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้มอเตอร์ไซค์ให้เปลืองน้ำมันหรืออะไรเราก็สามารถปั่นจักรยานมาออกกำลังกายกล้ามขาได้ด้วยนะคะ แต่ต้องสำหรับพี่ๆที่โตแล้วที่เขามาโรงเรียนเองได้นะคะ แต่เด็กๆเล็กๆอย่าปั่นมออย่าปั่นจักรยานมาเองนะคะ ถ้ามาทางมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือผู้ปกครองพาเดินมาโรงเรียน ทุกการเดินทางมาโรงเรียนเด็กๆอนุบาลทุกคนจะต้องมีผู้ปกครองดูแลตกลงไหมคะ อ่ะต่อไปค่ะต่อไป ปึ๊บใครนั่งรถนี้มาบ้าง รถ รถยนต์ใช่ไหมคะเป็นรถยนต์นั่นเองรถยนต์เป็นรถสี่ล้อนะคะ รถยนต์ก็เป็นการเดินทางหนึ่งนะคะที่เด็กๆส่วนใหญ่เดินทางมาเหมือนกันนะคะการเดินทางมีแอร์เย็นๆนั่งมา เด็กๆคนไหนเนี่ยนั่งรถยนต์มาโรงเรียนบ้างเอ่ย ถ้านั่งมาเนี่ยมันก็จะ ได้เตรียมตัวมาในรถในตัว ในตัวด้วยนะคะก็ดีไปอย่างหนึ่งนะคะการเดินทางสุดท้ายค่ะ ปึ๊บ อันนี้เด็กโรงเรียนเราก็มีนะ คือการเดินทางโดย รถประจำทางนะคะหรือรถโรงเรียนนั่นเองรถโรงเรียนก็คือการ รถที่รถคันนี้รับนักเรียนหลายๆคนเนี่ยมาส่งโรงเรียนหรือรับนักเรียนหลายๆคนไปส่งกลับบ้านนะคะอ่าเป็นรถที่รวมนักเรียนหลายๆคนเลยแต่ในสถานการณ์โควิดเนี่ยรถเนี้ยรถโรงเรียนเนี่ยจะ ค่อนข้างเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายเพราะว่ารับนักเรียนไปรวมกันหลายคนในรถคันเดียวนั่นเองนะจ๊ะอ่าแล้วก็ครูฟองขอเพิ่มเติมค่ะการเดินทางของเด็กๆครูฟองแอบสังเกตว่าบางคนก็มี การนั่งเรือมา เรือก็เป็นการเดินทางหนึ่งที่มาถึงโรงเรียนได้เนื่องจากว่าแถวๆโรงเรียนเรามีน้ำใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นการเดินทางนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับการเดินทางมาโรงเรียนนะคะเกี่ยวกับ บอร์ดภาพเมื่อกี้ ที่ชื่อว่าหนูมาโรงเรียนอย่างไรนั่นเองนะจ๊ะสำหรับพรุ่งนี้ครูฟองจะมีเรื่องอะไรที่น่าสอนมาสอนให้เด็กๆเป็นวันสุดท้ายของหน่วยโรงเรียนของเราให้เด็กๆติดตามนะคะสำหรับวันนี้ครูฟองก็ต้องไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ